วันนี้นะคะก็อยู่กับทีม NB สี่คูณสี่ Thailand ค่ะ แล้วก็ เอ็น ที Transport แล้วก็ประกรณ์ออโต้ชีทค่ะ วันนี้นะคะนี่ก็จะเป็นพี่ชายหนูแท้ๆเลยเป็นพี่แบงค์นะคะ ชื่อว่าแบงค์เป็นคนขับรถคันม่วงคันนี้นี่ก็จะเป็นเนของเขา ส่วนหนู ขับคันนี้เองค่ะ หนูชื่อแพรนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นเนหนู อ่าต่อไปนะคะคันนี้ก็จะเป็นคันพี่ดอมค่ะ แล้วก็พี่เคก็จะเป็นเนของเขา คันหนูนะคะก็จะเป็นเครื่องเดิมๆทุกอย่างเดิมหมดค่ะ แค่ใส่เทอร์โบมานิดหน่อยแรงขึ้นนิดเดียวเองค่ะ
ครับผมสำหรับเอ่อเจ้าม่วงคันนี้นะครับของผมไม่มีอะไรมากครับ หลักๆเลยก็จะมีเอ่อปั๊มสต็อปหน้าหลังนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ winch จรวดตัวหนึ่งแล้วก็ winch นอนตัวหนึ่งครับ
ก็ในส่วนของรถผมนะครับ ก็จะเป็นเครื่องนิสสัน บี ดี สามสิบ นะครับ อุปกรณ์ตกแต่งก็จะมีปั๊มโบหัวฉีดครับ ส่วนวินก็ข้างหน้าก็เป็นวินนอนครับ ข้างหลังก็เป็นกิกเกอร์ปินครับกำลังสั่งมา ยังไม่มาครับ
หนูนะคะก็มีความฝันอยากได้ที่หนึ่งเหมือนกันค่ะ ก็เลย เข้ามาที่ปีนี้เป็นปีที่สองที่ลองมาแข่งนะคะ ปีแรกก็ยังกินบ๊วยอยู่ค่ะ แต่ปีที่สองก็จะพยายามให้ได้ที่หนึ่งนะคะ
ปีนี้นะครับ ปีนี้ผมวางแผนมานะครับ สำหรับทีมเราเนี่ยต้องเป็นทีมเวิร์กนะครับ ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันดูแลตรงนี้ คำว่าทีมต้องเป็นทีมจริงๆ เราถึงจะได้ชัยชนะ
การที่พาทีมไปที่หนึ่งง่ายมากเลยครับ วันนี้ทั้งหมด สาม วันแข่ง เจ็ด เอส เอส คือที่เหลือเนี้ยง่ายๆ ให้น้องออกเข้าที่หนึ่งหมดทุก S ได้แชมป์แน่นอน
ฝากติดตามหนูแล้วก็ทีมของหนูด้วยนะคะ แล้วก็สปอนเซอร์ใครอยากเข้าก็เข้าได้นะคะ ยังว่างมากๆเลยค่ะ